สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เราอยู่ในรายการ All Noob Channel นะครับ วันนี้นะครับ เราจะมาทำ
All noob candid ครับ
ครับ
มาดูกัน
เราจะไปแกล้ง
ไม่ noob ไม่ candid เฮ้ย ไม่เอาไม่เอากล้วย
ครับเราจะไปแกล้งเด็กนะครับ มาดูปฏิกิริยาของเด็กกันนะครับ ว่าเมื่อมีคนเรียกแล้วไม่เห็นคนเรียกเขาจะรู้สึกไงครับ
ตัดตัดครับ
รายแรกครับ
โอ้อาจารย์น้ำตาลอาจารย์ขาสั้น
ที่แบบทางนู้นอะไรเงี้ย
มิน มิน
มิน มิน อ้วน อ้วน เย่ เย่
มึงเรียกกันอันเดียววะ เจ๊เจ๊เจ๊ เฮ้ยมองเฮ้ยเฮ้ย
แกล้งอาจารย์
อาจารย์ครับ
โอ้ยเหี้ยเอาดิ
อ่ะมองมองมองอยู่มองอยู่
มองอยู่เนี่ยคุยเอาคุยกับใครอยู่คุยกับใครอยู่ไม่รู้
คุยอะไรเงี้ย
โทรศัพท์ไอ้เหี้ย
ไอ้นี่ยังมองไม่เห็นยังงง
ไอ้นี่ยังงงเลยเนี่ย ไอ้นี่ยังงงเลย
เดี๋ยวนั่งดูไอ้เนี่ย เห็นได้ไหม ไอ้มาร์คน้องไอ้มาร์คชื่ออะไรวะ ไอ้มอสเนี่ย
เอ็กมันชันไหม
ไอ้เด็กมองนู่นน่ะเห็นไหม เฮ้ย
หมายถึงเรื่องตังค์เนี่ยมันจะลงขนาดไหน มันมาเท่าไหร่ไม่รู้
อะไรกันนี่กบกบ
ไอ้เหี้ย
กบกบ
หมายถึงมันมาให้เราเจ็ดสิบอ่ะ
เฮ้ย
ตั้ง ไอ้นนท์ไอ้นนท์เดินมานี่
ตั้ง
ไอ้นนท์นี่เดินไอ้นนท์ไอ้ ไอ้นนท์
เดี๋ยว เดี๋ยว
เฮ้ยมันมันอยู่มันอยู่
ไปแล้วครับสำหรับช่วงนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับช่วง All Noob Candid นะครับ ครับก็ขออภัยด้วยนะครับสำหรับผู้ที่อยู่ในคลิปเมื่อสักครู่นี้ก็เราแค่ล้อเล่นนิดๆหน่อยๆนะครับขำๆ
ถ้าใครงอนมาบอกผมนี่ เดี๋ยวผมจะไปง้อให้
ครับเดี๋ยว เราเจอกันโอกาสหน้านะครับ ครับ